ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแหม่มมีเคสอะไรมาแชร์ให้กับพวกเราได้ฟังกันบ้างคะ
ก็คือเป็นเคสของคุณยายนะคะอายุเจ็ดสิบสองค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็คือคุณยายท่านเนี้ยค่ะเป็นไตเสื่อมระยะห้าแล้วก็
อืม
ฉีดอินซูลินเป็นเบาหวานด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ก็เขาทานอูมิกับฮาร์ทมาตั้งแต่ปี หกหนึ่งเดือนสิบสองเดือนปีหกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคือคุณยายก็ไม่ค่อยมีเงินนะคะก็คืองบน้อยอะค่ะ
งบน้อยค่ะอือหือ
ใช่ก็ขายของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้ว ด้วยความที่งบน้อยเนี่ยก็พยายามเจียดเงินมาทานอูมิกับฮาร์ททุกเดือน
ค่ะ
ก็ทานต่อเนื่องมาตั้งแต่หกหนึ่งถึง เดือนห้าปีหกสาม
อืม
แกทานมาตลอดเลยแต่ว่าก็ทานได้แค่ วันละหนึ่งซองอย่างละหนึ่งซองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออูมิหนึ่งซองฮาร์ทหนึ่งซองนะคะต่อวันเนาะอืมค่ะ
ใช่ใช่ ค่าไตแกช่วงนั้นก็คือ ระยะสี่ระยะห้าอยู่ระหว่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าด้วย ด้วยคุณยายอ่ะคือคุมติดกาแฟมากแล้วก็พวก ของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อื ม
ก็คือพยายามบอกแล้วว่าต้องต้องงดนะคะแต่ว่าคุณยายบอกว่ามันมันมันขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าแก
ค่ะ
ทานทุกวัน แล้วก็หยุดทานไปเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี แกก็
ค่ะ
แกก็เล่าให้ฟังว่าคือไม่มีลูกหลานส่ง ให้ทะให้ไม่ส่งเงินให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ค่ะ
เลี้ยงตัวเองด้วยการขายของอย่างเงี้ยไปไปแต่ละวันแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
แล้วพอ ปีหกสามเนี่ยก็คือไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วเพราะว่าขายของได้น้อยก็เลยหยุดทานไป
ค่ะ
หยุดทานตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาปีหกสามแล้วก็หยุดมามาตลอดเลยแต่ว่าก็ยังถามคุณยายตลอดนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ส่งความรู้ไปให้แกตลอดว่าคุณยายต้องคุมอาหารอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
เพื่อว่าแกจะได้ไม่ต้องฟอกไตเพราะว่าที่แกทานตอนนั้นตอนนี้คือเจ็ดสิบสองใช่ไหมคะเราก็ทาน ตั้งแต่น่าจะประมาณหกแปดหกแปดหกเก้าประมาณเนี้ยค่ะ จนจนมาเดือนหนึ่งของปีเนี้ยค่ะมกราแกฟอกไตอะค่ะเพราะว่า
อืม
ไม่ไหวแล้วจริงๆก็
อืม
ก็เข้า กระบวนการฟอกไตแต่ด้วยความที่อายุเยอะ แล้วแกก็เป็นเบาหวานฉีดอินซูลินด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็ อาเจียนทุกครั้งหลังฟอกอะค่ะ
อื
แกก็ไม่มีแรงประมาณเนี้ยค่ะ
ม
ก็เลยติดต่อเข้ามาถามว่าแมมส่ง อูมิกับฮาร์ทให้ยายหน่อยได้ไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ
ยายอยากแบบ ทานแล้วมันมันไม่เหนื่อยแล้วก็
อืม
อาการไม่เพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยบอกได้เลยค่ะค่ะคุณยายส่งให้ได้แกก็บอกแต่ว่าสั่งทีละกล่องไม่ได้นะก็คือขอสิบห้าซองสิบห้าซอง
อืม ค่ะ
ก็ก็ก็ได้หมดอะค่ะหนูส่ง
ได้อืม ค่ะ
ก็โอนเงินมาก็คิดคิดเท่าไหร่แกก็โอนมาแล้วก็ไม่ค่อยพิมพ์ด้วยนะใช้เขียนเขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราดูเพราะเพราะว่าคนอายุเยอะแล้วอะค่ะแกก็ไม่ถนัดที่จะจะพิมพ์ในโทรศัพท์ค่ะก็ส่งรูปมาแล้วเราก็ส่งให้แล้วหลังจากที่ฟอกทุกวันทุกวันเนี่ยแกก็ทานพอสิบห้าวันก็สั่งทีนึงสิบห้าวันก็สั่งทีนึงเพราะว่าต้องรวบรวมเงินมาสั่งแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
อืม อืม พิมพ์ไม่ค่อยถนัด อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็ทานไปนะคะตอนเนี้ยคือหลังจากที่ทานครั้งแรกเดือนแรกของมกราที่หลังจากแกฟอกอ่ะแกรู้สึกว่าดีขึ้นแกเหนื่อยน้อยลงแล้วก็
อืม อ๋อ
อาการอาการอาเจียนเนี่ยคือค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเพลียหลังฟอกอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยทานอย่างเงี้ยมาตลอดจนตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยก็คือสั่งครั้งละสิบห้าซอง
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ยี่สิบห้าซองแล้วแต่งบ
ค่ะ <chuckles>
บางบางเดือน
ค่ะ
บางเดือนเนี่ยสั่งยี่สิบห้าอูมียี่สิบห้าฮาร์ทยี่สิบห้าพี่ก็ยังถามว่าเอาเพิ่มอีกห้าเลยได้ไหมคะจะได้แบบเต็มกล่องไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้ราคาถูกกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ประหยัดกว่าด้วยอืม
แกก็ไม่ไหวแกบอกว่าแกมีเท่านี้ได้แค่อย่างละยี่สิบห้าซองก็บอกไม่เป็นไรค่ะก็สั่งไปก่อนแล้วก็พอหมดก็ค่อยสั่งอีกทีนึงก็ได้ก็เลยแบบแกบอกว่าแกประทับใจที่แบบว่าพอทานไปแล้วแล้วอาการแกดีขึ้นถึงจะฟอกแต่ว่าแกก็ยังมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็เลยประทับใจอูมิกับฮาร์ทค่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ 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 โอ้โฮ เคสนี้นะคะ ก็ขอให้คุณยายนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเคสนี้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.